ว้าว สาวลาวขอกราบขอบคุณ และก็กราบขอบใจประเทศไทยหลาย ๆ ที่นำความเจริญให้กับประเทศลาว แม่ทัพไทยได้พูดถึงคนลาวหรือว่า สปป.ลาว คือมิตรภาพที่ดี จริงไหม ทุกคนไปติดตามรับชมคลิปกันเลย สบายดีกับสวัสดี พี พี เอฟ ซี ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะเราก็มีเรื่องราวและข่าวๆดีๆที่จะเอามาฝากมาต้อน พี เอฟ ซี ทุกคนในมื้อนี้นั่นเองเนาะ ตอนนี้เนาะ พี พี เอฟ ซี พากันรับชมอยู่ไสเนาะ อยู่ลาวอยู่ไทย ก็สามารถคอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้อากาศสภาพอากาศเป็นจั่งใดกันแน่เนาะ ซึ่งแบบจะอยู่บ้านสาวเกดแก้วตอนนี้ฝนกำลังสิมานั่นเองเนาะ ฟ้ากำลังครึ้มเนาะ บ้าน พี พี เอฟ ซี เป็นจั่งใดเนาะ คอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้เด้อ ซึ่งเนาะสาวเกดแก้วไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งเนาะที่ว่าแม่ทัพของไทยหรือว่าแม่ทัพภาคสองเพิ่นได้เปิดใจ อ่า อธิบายออกมาคำถามที่หลายๆคนถามไปเนาะระหว่างประเทศลาวกับไทยจะเป็นจั่งใดกัน เขมรกับไทยจะเป็นจั่งใดกัน เพิ่นได้ตอบความรู้สึกของเพิ่นออกมาจากใจเลยเนาะ ต้องกราบขอบคุณหลายๆที่ว่าคนไทยบ่เคยถิ้มบ่เคยปะคนลาว นำความเจริญให้กับประเทศลาวมาตลอดเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนำกันเนาะว่าคำตอบของเพิ่นตอบแม่ทัพของเมืองไทยตอบแนวใดตอบจั่งใดเนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอนำกันเนาะ ก่อนที่ไปรับชมก็คือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ พี เอฟ ซี เนาะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวลาวเฮ็ดคลิปต่อไปนำเด้อเนาะ ไปเราไปรับชมรับชมคลิปวิดีโอนำกันเนาะ ไปเลย
ไทยลาวกับไทยกัมพูชามีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
อืมไทยลาว
และการวางแผนจัดการกับปัญหาในแต่ละฝั่งยากง่ายเหมือนต่างอย่างไรบ้างนะครับ
พี่บิวถามเหมือนโผเลยนะเนี่ย ตรงโผเป๊ะเลย แบบนี้ถ้าใครทำการบ้านมาได้เต็มนะ เพราะว่า
<chuckles> ตรงโผเป๊ะเลยเนาะ
ถามตามโผ ทุกอย่าง ปัญหาชายแดนมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเองที่เราต้องแก้นะ หนึ่ง ภูมิภูมิประเทศ สอง คน คนในประเทศนั้นๆ มีอยู่สองอัน ทุกวันที่มีปัญหาอยู่ คนจะอันดับหนึ่งก่อน เพราะคนอยู่ตรงนั้นน่ะ คนประเทศนั้นน่ะเป็นอย่างนี้ ถ้าไปคุยกับคนมันปัญหามันก็ไม่มี คนเขมรน่ะ ผู้นำเขมรเป็นยังไง ก็เป็นอย่างนี้ ปัญหามันถึงมี แล้วคนในสปป.ลาวล่ะ เขาก็อยู่อย่างนี้ เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน มันก็ไม่มีปัญหา พี่กุ้งไปเจอท่านรองกรมใหญ่เสนาธิการทหารลาว เขาก็พูดภาษา <coughs> อีสานด้วยกันนี่แหละ ก็กินข้าวกินปลาร้ากินป่นกินส้มตำคือกันนี่แหละ <coughs> ท่านก็บอกท่านรู้จักประวัติศาสตร์ประเทศไทยมากกว่าแม่ทัพอีก ท่านวันทองบุตรวงศ์นะ นี่คือความความผูกพันที่มีต่อกัน ล้านช้าง ใช่ไหมครับ นานใช่ไหม นี่แม่ทัพก็พอจำได้อยู่นะ ล้านนาอยู่ไหนครับ ล้านนา อืม เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่คือความผูกพันแล้วก็เป็นประเทศที่ติดกับไทยประเทศเดียวที่พูดภาษากันรู้เรื่องโดยไม่ใช้ล่าม แม่ทัพยืดอกกอดอกคุยได้อยู่ประเทศเดียวคือประเทศลาวนี่แหละ เพราะใช้ภาษาเดียวกัน <laughs> นะ แล้วเขาให้เกียรติเรา ฝรั่งเศสรอสอหนึ่งร้อยสิบสองแบ่งใช่ไหมครับ ยุคล่าอาณานิคม เผอิญฝรั่งเศสเป็นคนแบ่งเส้นเขตแดนไง เขาเป็นประเทศอะไรล่ะ ประเทศมหาอำนาจ เราสู้เขาไม่ได้หรอก แล้วเขาจะขีดตรงไหนล่ะ ไม่ต้องบ่นหรอกครับ เป็นเราเราก็ทำ ก็คือ เส้นเขตแดนน้ำโขง ให้ใช้ร่องน้ำลึกเป็นเส้นแบ่งเขต โดยเอาร่องน้ำลึกติดประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต ถ้ามีเกาะให้เอาร่องน้ำลึกระหว่างเกาะกับประเทศไทยเป็นเส้นแบ่งเขต มันฉลาดไหมครับ ฉลาดนะ สมัยเสด็จปู่ทำอะไรได้ครับ ก็เขาไปหามหาอำนาจไง ใช่ไหมครับ แต่เกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ ใกล้อธิปไตยฝั่งไหน ก็ขอให้เป็นของฝั่งนั้น เห็นไหมครับ นี่คือเราไปเริ่มฉลาดแล้ว แล้วก็เริ่ม balance power ทางทหารเริ่มใกล้เคียงกัน เริ่มเราเริ่มมีพลังต่อรอง เกาะดอนที่ใกล้ประเทศไหนให้เป็นอธิปไตยของประเทศนั้นที่เกิดขึ้นใหม่นะ เราก็เลยได้เกาะเพิ่มเห็นไหมครับ ขึ้นมาบ้างจากน้ำลดนะ แล้วก็สันทรายมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมาเป็นเกาะอย่างเงี้ยนะครับ แต่คนในประเทศสปปลาวนั้น เขาเป็นมิตรกับเรา ไม่มีปัญหาครับ และง่ายอีกอย่างหนึ่งก็คือมีน้ำเหืองกั้น
ขอบคุณหลายๆค่ะ
และมีน้ำโขงกั้น อะไรที่มีกีฬายกตัวอย่างกีฬาชนิดไหนที่มีตะข่ายกั้นจะไม่ค่อยได้ตีกันนะ ไม่ค่อยตีกันเห็นไหมครับ ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันหรอก แต่ถ้ากีฬาประเภทไหนที่ไม่ค่อยมีตะข่ายกั้นเนี่ย อย่างเช่นฟุตบอลอย่างนี้นะ บางทีก็วางมวยกันอยู่เรื่อย ก็เช่นกัน เขมร มันไม่มีน้ำกั้นไง มีดิน เขา ก็คิดเหมือนเราว่าดินแดนเขาก็ ก็พูดถึงเหมือนเอาใจเขามาใส่ใจเรา เขาก็มองว่า เฮ้ยตรงนี้มันของเรานี่ตรงนี้เป็นของเรานี่เขาก็เอาแผนที่อะไรเขามาอ้างอิงก็ไม่ทราบ ไม่รู้แผนที่นั้นจริงหรือเท็จทำขึ้นใหม่หรือปลอมหรือยังไงไม่ทราบ แม่ทัพกุ้ง ที่กุ้งมาเป็นแม่ทัพผมไม่รู้หรอกคุณจะใช้แผนที่อะไร แต่ผมใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่รัฐบาลไทยรับรอง เท่านั้นผมไม่รู้หรอกสันปันน้ำอยู่ไหนผมรู้ผมจะไล่ตามขีดนี้ไป โค้งนะผมก็ไปตามโค้ง งอกตรงไหนผมก็เอาลังงอกอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็จับพิกัด จี พี เอส สิบตัว คุณห้ามล้ำเข้ามาไล่ไปคุณจะแบ่งไงผมไม่รู้ แล้วคุณบอกว่าปราสาทนี้เป็นของคุณ ผมรับทราบนะแต่ผมไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผม ผมเข้าใจนะคุณจะมาเอาช่องบกผมเข้าใจแต่มันอยู่ในเขตผมผมก็ไม่ให้ อ่ะ ไม่ยอม แล้ว มาแสดง ยั่วยุทุกอย่าง ตั้งแต่ล้ำเข้ามาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เอาคนมาเต้นแรงเต้นกาที่ตามเมืองทม ตามเมืองทมปิดไม่ได้ เปิดมานานแล้ว สรุปแล้วความยากง่ายสปป.ลาวนั้นง่ายหนึ่งมีน้ำโขงกั้นน้ำเหืองกั้นและ คนในประเทศนั้นเป็นมิตร คุยกันรู้เรื่อง เขมร ยากเพราะเป็นผืนดินต่อกัน ทุกคนเส้นแผนที่แต่ละคนเนี่ยขีดไปถึงไหน บางทีมันตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยยาก มีทางเดียวคือต่างฝ่ายต่างอยู่ถ้าไม่พูดคำนี้ เอาแผนที่มา มาทาบกัน ทะเลาะกันทั้งปี ถ้าคุยกันไม่รู้เรื่อง อีกอย่างหนึ่ง คนเขมรคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง และเขาก็จะเอาผลประโยชน์เขาเป็นหลักแล้วก็วิธีการปฏิบัติใช้ทหารนำ เขาไม่ใช่การเมืองนำนะครับเขมรก็ใช้การทหารนำ อาจารย์น่าจะพอทราบ ดูประวัติศาสตร์ถึงเวลาหนึ่งเข้ามาเข้าตีเลยมา มาทำให้เราทะเลาะกันและยิงยิงเสร็จก็หยุดเจรจา ไปฟ้องพี่ใหญ่ เราก็เสียเปรียบฟ้องพี่ใหญ่ว่าเรารังแก ตื้นๆมุกตื้นๆถ้าเราไม่ทันเราก็เป็นเบี้ยเข้าไปเรื่อยๆสี่คืนห้าวันได้เท่านั้นนะครับกับพี่น้องที่พลีชีพพี่น้องประชาชนสละชีพเพื่อชาติร่วมด้วยนะครับจากนี้เป็นต้นไปไม่ทราบว่าจะยังไงหยุดยิงชั่วคราวชั่วคราวเจรจาทุกรูปแบบเจรจาวันนี้พรุ่งนี้ไปพูดอีกอย่างอื่นอีกเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราน้องๆต้องติดตามดูตอนต่อไปว่าความยากง่ายสรุปแล้วเขมรเนี่ยยากกว่าเพราะมันเป็นแผ่นดินติดกันและคนในประเทศเป็นอย่างนั้นสปป.ลาวง่ายเพราะมีน้ำกั้นคนคุยกันรู้เรื่องเอาง่ายๆนะครับคนกับแผ่นดินตอบคำถามข้อที่สองเรียบร้อยครับ
ว้าวกราบขอบคุณประเทศไทยหลายๆเลยเนาะเป็นจั่งใดเนาะพี่ๆ เอฟ ซี หลังจากที่ว่าได้รับได้ฟังกันแล้วเนาะเราก็จะได้เข้าใจความหมายเนาะพี่ๆ เอฟ ซี และก็ความคิดอีกแบบหนึ่งเนาะที่ว่าคนไทยที่ว่าให้โอกาสและก็แบบให้คนลาวเป็นมิตรที่ดีกับประเทศไทยนั่นเองเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ซึ่งก็ตามที่อ่าเพิ่นได้บอกหั้นแหละเนาะแม่ทัพเพิ่นได้บอกว่าประเทศลาวกับประเทศไทยมันมีแม่น้ำโขงกั้นเนาะส่วนฝั่งไทยจะเอิ้นแม่น้ำโขงเนาะแต่ฝั่งลาวเราก็จะเอิ้นว่าแม่น้ำของนั่นเองเนาะของกับโขงนั่นเองเนาะพี่ เอฟ ซี เนาะกั้นกันเนาะมันเป็นกั้นกั้นกันแล้วแบบแล้วก็คนลาวก็เว้าง่ายเข้าใจภาษากันแบบโดยที่เราบ่ต้องใช้อ่าอีกคนหนึ่งมาแปลภาษาให้ก็ว่าได้นั่นเองเนาะพี่ เอฟ ซี เนาะส่วนหลายคนลาวนี่มักภาษาไทยหลายเดะบางคนนี่ได้ไปเรียนไปเว้าแบบไปบ้านเพิ่นประเทศเพิ่นส่วนหลายก็จุดหลักๆก็เบิ่งจากละครเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะเบิ่งจากละครที่ว่าเพิ่นได้แต่งออกมาคนลาวเบิ่งเด็กน้อยๆเนี่ยเพิ่นก็สามารถแบบเว้าลิ้นเว้าอิหยังภาษาไทยได้เนาะแต่ว่าประเทศเขมรเนาะมันแบบบ่มีกั้นแบบแม่น้ำโขงก็ว่าได้เนาะพี่ๆ เอฟ ซี ซึ่งแบบมันเป็นดินแบบดินติดดินฮั้วกันฮั้วแผนที่ติดแผนที่กันเลยเนาะถ้าจะแบบคือเพิ่นว่าหั้นแหละอ่าพูดวันนี้ลมกันวันนี้เจรจากันวันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนไปอีกคำแล้วสินะเนาะมันแบบเจรจายากเนาะเว้ายาก เว้าแบบบ่ค่อยได้เข้าใจภาษากันก็ว่าได้นั่นเองเนาะพี่ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าฝั่งลาวก็อาจจะเข้าใจภาษา แล้วก็แบบมีแม่น้ำโขงกั้นและก็บ่ยุ่งยากในแบบ อืม การแบบแผ่นดินอิหยังประมาณนี้เนาะพี่ เอฟ ซี เนาะ อืมถ้าหากสาวเกดแก้วเว้าที่ว่าคำใดที่บ่สุภาพและว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะแล้วก็กราบขอบคุณประเทศไทยหลายๆที่ว่าให้คนลาวเป็นมิตรภาพที่ดีนั่นเองเนาะขอบใจหลายๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวเกดแก้วก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอบอกขอบใจที่ว่าติดตามสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า